คุณผู้หญิงถามมานะคะ ถามว่าผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงลักษณะอย่างไรคะ ต้องขาวอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าหนูเป็นคนสีผิวดำแดงค่ะและอยากทราบว่าผู้ชายส่วนมากชอบผู้หญิงลักษณะไหน
อืม
ครับเคยเห็นไหมครับเคยเห็นฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยไหมครับผู้หญิงประเภทขาวสวยหมวยอึมฝรั่งไม่มองครับมองตัวดำๆเตี้ยๆเล็กๆเพราะฉะนั้นพวกนี้มันนานาจิตตัง
ไม่ไม่สน <laughs> ไม่ อ่า
นะครับบางคนก็ชอบแบบนั้นบางคนก็ชอบแบบนี้นะครับและเวลาที่มันเกิดความรักกันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็ถ้าเกิดอันสตรีงามสับมาดับไฟก็ได้นะครับ
ครับ
นึกแบบนั้นบ้างก็ได้หรือว่าโดยกระบวนการแล้วถ้าเราเป็นผิวแบบนี้เนี่ยเราในตอนตอนช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะปรับเปลี่ยนแสงในห้องให้เราขาวนวลขึ้นก็ได้นะครับหรือจะไปนวดขัดสีฉวีวรรณบ้างก็ได้ถ้าเกิดเขาชอบแบบนั้นแต่ปัญหาตรงที่ว่าเอ๊ะถ้าเขาชอบแบบนั้นทำไมเขามาหาเราเราคงต้องมีดีอะไรอยู่บ้างที่เขาชอบเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกท่านไม่ว่ายังไงครับต้องหาจุดดีในตัวเองออกมาได้จุดเด่นทำไมเขารักเราทำไมเขาถึงอยากจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกับเราเพราะจุดไหนสังเกตดูดีๆก็จะนึกออกแล้วก็กระตุ้นจุดนั้นซะถึงเวลาแกก็ตามไปเองแหละครับ
เออ อ่า
ค่ะเอ๊ะอาจารย์คะอย่างที่เขาว่าหนุ่มสาวส่วนใหญ่ก็จะมีสเปคใช่ไหมคะผู้ชายก็จะมีสเปคว่าชอบผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ผ
ครับ
ู้หญิงก็อาจจะมีเหมือนกัน
มีครับ
ไอ้สเปคนี่มันจะอยู่นานไหมคะหมายถึงว่าพออายุมากขึ้นมันจะเป็นยังไงคะ
มันเปลี่ยนได้ครับ
มันจะเปลี่ยนไปได้
มันเปลี่ยนได้ครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับอย่าไปว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงแต่ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นฝ่ายเสนอมันก็เลยแสดงอาการให้เห็นบ่อยนะครับและผู้หญิงเป็นพวกที่มีความยับยั้งชั่งใจดีบางทีมีแฟนมีสามีแล้วนะครับแต่มองหนุ่มๆมันหล่อนะคนนี้นะทำไมแฟนเราไม่หล่ออย่างนี้คนที่ดีๆก็จูงแฟนไปเปลี่ยนทรงผมบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วก็พอไปได้ใช่ไหมผู้หญิงเขาก็จะทำแบบนั้นแต่ผู้ชายเนี่ยพอเห็นสวยๆกลับไปบ้านบอกเมียเลยโอ้วันนี้เห็นมานะสวยจริงเลยเป้งเลย
เออนี่จริง ใช่ใช่ อ๋อพูดเลยอ่า
นะเกิดเรื่องเลยนะครับบางคนนี่กำลังขับรถอยู่ก็หันไปมองเลยสวยผมว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณผู้หญิงเห็นผู้ชายกำลังแฟนเรานะฮะหันไปมองสาวๆเนี่ยสิ่งที่ควรจะบอกคือหยุดรถแล้วค่อยมองดีกว่าพี่อย่าไปดูตอนขับรถเดี๋ยวรถมันชนแต่การที่เขามองยังดีกว่าเขาไปมองหนุ่มๆนะครับ
<laughs> กลุ้มใจแย่เลยนะฮะเออถ้าอย่างนั้นนะครับไม่ทราบจะต่อกรอย่างไรดี